สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Planar Magnetic รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง KZ กับ KZ PR3 รายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปดูพร้อมกันเลยครับ KZ PR3 นะครับเป็นชุดหูฟัง In-Ear Driver Planar Magnetic รุ่นที่ 3 โดยทาง KZ ครับได้เลือกใช้ Driver Planar Magnetic ขนาด 13.2 มิลลิเมตรที่ภายในตัว Driver จะประกอบด้วยไดอะแฟรมชุบเงินแบบนาโนที่มีความต้านทานต่ำทำให้หูฟังขับง่าย โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็กคู่กำลังแรงสูง N52 ที่ทาง KZ ได้ทำการปรับจูนเสียง ให้มีความสมดุลและเข้ากันได้อย่างลงตัวทำให้มีการตอบสนองในย่านเสียงได้ไวมากขึ้น แถมยังดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน โดยในส่วนของการออกแบบตัว KZ PR3 นะครับด้านหน้าของตัวหูฟังจะทำจากวัสดุโลหะ ออกแบบให้มีช่องระบายอากาศด้านหน้า ซึ่งจะช่วยระบายแรงดันที่เกิดจากการขับของตัว driver โดยในส่วนของตัว body หูฟังจะขึ้นรูปด้วยวัสดุเรซินใสทำให้เรามองเห็นตัว driver ได้อย่างชัดเจน โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.75 มิลลิเมตรทำให้รองรับการอัปเกรดสายได้ในอนาคตโดยในส่วนของสายสัญญาณนะครับ ทาง KZ ได้ให้สายสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.75 มิลลิเมตรเป็นเนื้อทองแดงแบบ OFC ที่มีความบริสุทธิ์และนำสัญญาณได้เป็นอย่างดี โดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกันถึง 2 แบบ ได้แก่สายสัญญาณแบบธรรมดาและสายสัญญาณแบบมีไมโครโฟน ตัวสายจะมาพร้อมหัวสัญญาณมาตรฐานขนาด 3.5 มิลลิเมตรชุบทองได้เวลามาแกะกล่อง KZ PR3 กันแล้วครับ มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง KZ PR3 อยู่ภายในกล่อง มาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อผมได้ลองจับตัว KZ PR3 ตัวหูมีความคล้ายกับรุ่น PR2 แถมยังน้ำหนักเบา มาพร้อมกับจุกหูฟังแบบโฟม ประกอบมากับตัวหูฟัง รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆ อย่างสายสัญญาณแบบ 2 พินขนาด 0.75 มิลลิเมตรแถมยังมีชุดจุกหูฟังให้เราอีก 1 ชุด 3 ขนาดเล็กกลางและใหญ่ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ KZ PR3 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียง KZ PR3 เนื้อเบสมีมวลขนาดใหญ่ นุ่มกระชับ Impact แรงปะทะกำลังดี dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว เสียงในย่านแหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย ตัวหูสามารถเก็บรายละเอียดเสียงเล็กๆ น้อยๆและขับออกมาได้อย่างดี รวมไปถึงเสียงร้องนะครับที่มีความชัดเจน ใส ออกในโทนอุ่น มีความเป็นธรรมชาติ ฟังสบาย รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้าง ให้มิติและระยะของชิ้นดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับ คงต้องบอกว่า KZ PR3 เป็นชุดหูฟัง Planar Magnetic ที่ทาง KZ ได้ทำการปรับจูนขึ้นมาใหม่ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง PR2 ทำให้ผมรู้สึกว่า KZ PR3 ได้ทำการพัฒนาในเรื่องของรายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนื้อเบสมีความนุ่มกระชับ เป็นเนื้อเบสที่ดีไม่ล้นไม่รู้สึกอึดอัดทำให้เราได้สัมผัสถึงรายละเอียดของเนื้อเสียงที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน แถมยังเป็นหูฟังที่ขับง่าย จนตอนแรกคิดว่าหูฟัง driver Planar ต้องใช้แอมป์ในการขยายเสียง แต่เมื่อได้ลองใช้ฟังกับเครื่องเล่นเพลง HiBy R6 Pro 2 เสียงที่ขับออกมามีความชัดเจน และดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างหมดจด เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Driver Planar Magnetic ที่สุดคุ้ม ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวหูฟัง KZ PR3 ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือใครได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกยังไงแวะมาพูดคุยคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ